ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปู่เลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ใครเล่าจะเห็นใจกัน
จดจำในใจ ยิ่งใหญ่ชาวบางระจัน ชักดาบปีตราประจัน ฟาดฟันศัตรูสู้ตาย
แค้นมันมากเหลือขนา จะขอเชิดบูชา ผีปู่ผีย่าตายาย
ให้ไทยคงอยู่
ให้ไทยคงอยู่
คู่ความเป็นไทย
คู่ความเป็นไทย
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติไทย
สืบสายเลือดไทย
สืบสายเลือดไทย
ชาติไทยจงเจริญ
ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปู่เลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ใครเล่าจะเห็นใจกัน
จดจำในใจ ยิ่งใหญ่ชาวบางระจัน ชักดาบปีตราประจัน ฟาดฟันศัตรูสู้ตาย
แค้นมันมากเหลือขนา จะขอเชิดบูชาผีปู่ผีย่าตายาย
ให้ไทยคงอยู่
ให้ไทยคงอยู่
คู่ความเป็นไทย
คู่ความเป็นไทย
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติ ไทย
สายเลือดไทย
สายเลือดไทย
ชาติไทยจงเจริญ
พ่อไกลมาราชการเลย
เปล่าหรอกครับ
อ้าว ก็หลวงวิสูตรบอกว่า เขาเห็นพ่อไกลนะอยู่กับพระสมุพระกลาโหม อาแทบไม่เชื่อ ก็ยังมีข่าวรบที่สุโขทัยอยู่หยกๆนะ
ก็ผมอาสาตีค่ายที่สุโขทัย โดยท่านเจ้าเมืองจะยกทัพออกไปช่วย แต่ก็เสียที ทหารเราน้อยกว่ามาก เราจึงต้องถอยทัพ
มันหนักหนาถึงอย่างนั้นเถอะ
มันมากันเหลือที่จะทานจริงๆขอรับ เราจึงต้องถอยทัพออกจากสุโขทัย ลงมาที่นครสวรรค์ ท่านเจ้าเมืองพิษณุโลกก็ต้องรีบกลับไปรักษาเมือง กระผมเห็นว่า ในพระนครเนี่ย เห็นที่จะคับขัน เลยขออาสาลงมาช่วยในพระนครจะดีกว่า
เลือดต้นตระกูลเรายังแรงนะพ่อไกล พอถึงได้มีจิตใจเหี้ยมหาญ อาน่ะดีใจที่พ่อไกลมาช่วยป้องกันบ้านเมือง อาถึงจะแก่ก็ยังฝึกปลือดาบอยู่นะพ่อ
ศึกครั้งนี้หนักหนาแค่ไหน อย่าปิดบังย่าเลย ย่าฟังได้ทั้งนั้น ทั้งร้ายทั้งดี
ทัพคราวนี้ มันมาก็เหลือที่จะทานได้ มันปล้น มันฆ่า เก็บกวาดทรัพย์สิน รังแกลูกชาวบ้านล้านถิ่น ผ่านที่ไหนแหลกลานที่นั่น
อย่างนั้นจะเหรอ
กระผมถึงอยากรีบกลับมาช่วยป้องกันพระนคร
หัวเมืองใหญ่น้อยเห็นที่จะแหลกกันคราวนี้ มันมาอย่างโจรโจรร้ายจริงๆ
อย่างน้อย เหลือในกรุงศรีอยุธยาไว้ไม่ให้มันทำลาย อย่างที่มันทำผ่านมาแล้วก็ยังดี
คุณย่าเจ้าคะ
เจ้ากลัวเหรอดาวเรือง ถ้าหากว่าพระนครเรา มีคนอย่างพ่อไกร บ้านเมืองก็เห็นจะไปรอดแล้ว แต่สิ่งที่ย่ากลัวนะ พ่อไกร ยึดสายใยพวกเราไว้ให้แน่นเถอะ ย่ารู้ ก็เหลือแค่เพียงพระนครนี้เท่านั้นเอง
นี่คุณหลวงท่านจะค้างที่นี่สักกี่คืนนะเจ้าค่ะ
พี่เยื้อนถามทำไมจ๊ะ
อ้าวก็บ้านช่องห้องหอของตัวก็มี ทำไมจะต้องเที่ยวมานอนบ้านคนอื่นเจ้าคะ
ก็คุณพ่อชวนให้อาบน้ำอาบท่าพักที่เรือนนี้นี่จ๊ะแต่ก็คงจะพักแค่คืนเดียวอะ
มาปุ๊บมาปั๊บ เดี๋ยวนี้จะเล่ร่อนไปไหนก็ไม่รู้
คงเข้าวังนะ คงไปอาสารบอะ
คุณหลวงท่านก็เป็นคนอย่างนี้นะเจ้าคะ อยู่ทางนู้นก็อาสาทัพออกไปรบไปตีค่าย พอมาอยู่ทางนี้ ก็คิดจะอาสาออกรบอีก นี่นะถ้าเป็นคนอื่นนะเจ้าคะ เขาไม่คิดอาสาอย่างนี้หรอกเจ้าค่ะ
ยามคับขันอย่างเงี้ยนะใครเขาจะอยู่เฉยได้จ๊ะ
นั่นสิเจ้าค่ะ เนี่ยพ่อสิงห์ก็อีกคนเจ้าค่ะ ลูกเมียไม่ห่วงเลย พูดแต่จะออกศึกรบกับ
หน้าที่นะจ๊ะ ทหารกับหน้าที่อ่ะ คุณย่าพร่ำบอกกับฉันเสมอว่า พี่ไกลเป็นทหารที่สมบูรณ์
โถแม่คุณของบ่าว ใครๆก็ห้ามคุณหลวงท่านไม่อยู่หรอกเจ้าค่ะ จำได้ไหมเจ้าค่ะคราวก่อนเนี่ย บาดเจ็บเจียนตายยังร่ำร้องจะออกรบกับมัน แล้วนี่แขนขายังดีอยู่คงไม่อยู่เฉยหรอกเจ้าค่ะ
เอ๊ะแล้วนี่ผ้าปูที่นอนยังไม่มีนี่นา
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าค่ะเดี๋ยวพาไปดู ไม่มีอะเจ้าค่ะ
เออ ถ้าอย่างนั้นพี่เยื้อนไปขอยืมพี่เทพมาทิ้งนะ
เจ้าค่ะ
พี่จะช่วยเจ้าผูกผูมุ้งเอง
ดาวเรืองให้พี่เยือนไปเอาผ้าปูที่นอนจ้ะ เออ ใครมาเห็นเข้ามันจะไม่งามนะจ๊ะ
ที่เราอยู่กันสองคนเนี่ยเหรอ ใครจะว่าอะไรอะก็พี่ช่วยเจ้ากลางมุ้ง
แต่
ย่านิ่มก็อยู่ที่ห้องของท่าน พ่อเจ้า ก็มีแขกอยู่ท่าน้ำ บนเรือนไม่มีใครสักหน่อย
ดาวเรืองจะไปสั่งบ่าวเรื่องกับข้าวนะจ๊ะ
จะห่วงทำไมอะเรื่องกิน อย่าตกใจไปเลย พี่ไม่รังแกเจ้าหรอก พี่ ห่วงเจ้าไม่น้อยกว่าห่วงหน้าที่บ้านเมือง เห็นลูกสาวชาวบ้านที่ถูกรังแก ใจมันวูบ นึกถึงเจ้าล่ำไป จึงต้องรีบมาพระนคร แต่เรื่อง มาคราวนี้ พี่ตั้งใจไว้สองประการ ประการแรก กลับมาอาสาป้องกันพระนคร ประการที่สอง ดาวเรือง พี่จะกราบเรียนสมุหพระกลาโหม ให้ท่านเป็นผู้ใหญ่มาสู่ขอเจ้า จะได้หายห่วง
บ้านเมืองยังอยู่ในศึกนะจ๊ะ
ถ้าไม่จัดการให้เรียบร้อย ใจพี่ก็ยังห่วงเจ้าอยู่ล่ำไป ทั้งยันนิ่ม อาพระ ก็อายุมากแล้ว พี่เขยเจ้าก็ไปทับ เรือนนี้ไม่มีผู้ชายอยู่เลย ใครมันจะคิดรังแกเจ้าก็ทำได้สะดวกมือ พี่ไม่ได้เร่งรัดเจ้าจนเกินไปหรอกนะ แต่หน้าศึก ไม่อยากทิ้งเจ้าให้เป็นสาวอยู่กับเรือน
อืม
พี่จะไปกราบเรียนท่านวันนี้ล่ะ
มัน มันจะไม่เร็วไปหน่อยหรือจ๊ะ
ก็พี่รักเจ้าจนทนไม่ได้แล้วนี่
อืม อ่า พอไกลไปข้างไหนซะล่ะ
ไปบ้านสมุหพระกลาโหมเจ้าค่ะประเดี๋ยวก็มา
อ๋อ อ๋อ ไปทำไมกัน ค่ำค่ำมืดมืดป่านนี้ล่ะ เออ เออ
คุณย่าคุณย่าเจ้าค่ะ
เออ เออ
คุณย่า
เออ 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 อย่า มันจะเป็นลมลูกละลายยาหอมให้พี่นะ
เจ้าค่ะ
เออ โอ้ โอ้ อืม โอ้
นี่นี่เจ้าค่ะคุณย่า
โอ้ โอ้อืม เออ
เป็นไงบ้างเจ้าค่ะ
เออ คนแก่นะลูก อยู่ๆก็เป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาซะเฉยๆ อืมเอาลูก ค่อยสบายละ อืม อืม ดูทำหน้าทำตากันสิลูก อืมยังยัง เอ้ย ย่ายังไม่ตายง่ายๆหรอก ยังคงได้อยู่ไปอีกนาน นานจนเห็นลูกหลานออกเหย้าออกเรือนนั่นแหละ ถึงเวลาแล้วดาวเรือง ที่เจ้าจะต้องมีคนคุ้มครองปกป้อง แทนพ่อแทนย่า ถ้าเจ้าออกเรือนไปซะเมื่อไหร่นั่นล่ะ ย่าก็คงจะหมดห่วง
หลวงไกล ไงเว้ยหลวงไกลมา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 เร็วไป มา เออนี่นี่เองกลับมาเมื่อไหร่วะเนี่ยแล้วสบายดีอะ
บ้านเมืองกำลังคับขัน
หืม
เอ็งมาดื่มเหล้าอยู่จนเมาอย่างเงี้ยเหรอ
เออทำไมอ่ะ ก็ทำไมว่าข้าจะดื่มไม่ได้ล่ะในเมื่อข้าเนี่ยออกเวรแล้วเว้ย เออหลวงไกล นี่ สมุหาพระกลาโหมเขาบอกข้านะ ว่าเออหลวงไกลไปสู่ขอแม่หญิงดาวเรืองเขาค่ะ เฮ้ยได้ยินไหม
ฮะ
ว่าหลวงไกลไปสู่ขอแม่หญิงดาวเรือง
พี่ขุนกลับบ้านเถอะกลับบ้าน
เฮ้ยไอ้ทัดไอ้น้องแก้ว ก็พี่หลวงเขายังไม่รู้นะเออยังไม่รู้อะ
พี่ขุน
นะ
เราต้องไปอีกไกล
เฮ้ยไม่เป็นไร หลวงไกล
เป็นไรอะ
หลวงไกลนี่ พบแม่หญิงดาวเรืองเขายังอะดาวเรืองที่คุณย่าแสนจะหวงแต่ถึงเจ้าหวงอย่างไงเนี่ยนะ
พี่ขุน
เฮ้ยสารแหน่จริงเถอะเว้ย ก็กูจะพูดกับคุณพี่หลวงเขาอะ
มันไม่มีอะไรนะ
เออ ทำไมวะ
กลับบ้านกันเถอะนะ
ไม่กลับไม่กลับกูจะต้องบอกให้หลวงไกลเขารู้ก่อนเซ่
จะพูดอะไรก็พูดมา
เอ๊ะ
ข้ามีงานต้องทำอีกมาก
ก็
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
คือ อะไร
คือไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะหลวงไกลวันนี้พี่ขุนท่านดื่มเหล้าเมามากไปนิดนึงเพราะนั้น
อะไรของ แหม
หลวงไกลมีธุระอะไรก็เชิญไปทำเถอะจ้ะ
ทุย ใครเมา
จ้ะไม่มีใครเมา
ใครเมาวะก็กูไม่เมาไอ้พี่มึงพูดมาได้ยังไงก็แย่ชิบหายเลยเลยวะ
ไม่มีไม่มี ฮะไม่มีมา
เอ้ย
เอาเบาเบรกเบรกทางนี้
ดาวเรืองเนี่ยนะ โตเป็นสาวแล้ว โอ้สวยจริงๆแม่ผิวนี่ยังกระทองทา ไปหมดแล้ววันนั้นเนี่ยเขาก็ห่มสบายสี บรรเย็น
เอ็งพูดเรื่องอะไรอะ
ก็พูดเรื่อง แต่งงานกับแม่สบายสี บรรเย็นเนี่ย
เอ็งเมาก็กลับไปนอนซะไป
กูเมา ใช่นะเนี่ยว่ากูเมาจริงๆอ่ะ
โอ้รู้ตัวกัน
เออแต่ว่า ถึงกูเมากูก็อยากจะเป่าประกาศให้พวกเองรู้ไว้นะว่าขุนไกรเนี่ยเขาจะแต่งงานกับแม่สบายสีบานเย็นที่ยะแสนจาหวง แต่นึกเลยวะ ว่าจะพ้นมือขุนทิพย์คนนี้ไปได้เนี่ยสีบานเย็นเนี่ย
ไอ้ขุนทิพย์ เอ็งพูดเรื่องสบายสีบานเย็นบ่อยนักมันมีอะไรเหรอฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกกลับ
ก็ ก็
กลับบ้านแม่สบายสีบานเย็น พอตกน้ำกูก็เห็นเอวนิดนึง สนุกว่ายสนุก ทีนี้นะก็ยังมีโกลงไปก็โกลงมา แต่คราวหน้านะโว้ย คราวหน้าเนี่ยขุนทิพย์จะสอนอย่างอื่นให้มันอีกไม่ใช่ล่มเรืออย่างเดียวเว้ย
ไอ้ขุนทิพย์
เอ๊ะ มา
แกผู้หญิงเหรอ
น้อยเองก็ใจเย็นๆสิว่าทำไมแล้ว เอาไปโอ้ย
คนตาล คิดอยู่ตั้งนานว่าเป็นใคร
เฮ้ย
มึงนี่เอง
มึงอย่าห้ามกูกูจะ ไปเซ่กูจะเสียบแม่งเดี๋ยว
อย่า
ใครวะไอ้เนี่ยนี่คนนี้ใคร อย่าห้ามกูนะ
พวกมึงพานายมึงกลับเรือนไป
จ้าจ้าพี่ขุนเอาละพี่
อุ้ย ไม่รู้
ไปไปหัวทิพย์
ฉันอยากจะเลาะฟันในคนที่มันรังแกผู้หญิงนะ
ไกล อาน่ะรู้เรื่องหมดแล้ว แต่จะมีประโยชน์อะไรล่ะ การศึกกำลังคับขันอย่างนี้แล้วคนไทยจะมาฆ่าฟันกันเอง ไอ้ข้าศึกที่มันอยู่ข้างนอกมันก็ตีปีกดีใจไปเท่านั้น เชื่ออาเถอะ
แต่ข้ามันแค้นสุดจะทนแล้ว
จะต่อความเลย คนชั่วน่ะกรรมชั่วจะต้องตอบสนองไม่ช้าก็เร็ว คนที่ให้ทุกข์กับคนอื่นทุกข์นั้นจะต้องมาถึงตัว พุทธภาษิตมีอยู่แล้ว ปล่อยเขาไปเถอะ มาได้ยินกับหูเห็นกับตาอย่างนี้แล้วก็ดีต่อไปข้างหน้าเราจะได้ระแวดระวังให้มันมากขึ้น แต่อาว่าพ่อไกลอย่าเอาแต่อารมณ์นะเราออมแรงไว้สู้กับข้าศึกดีกว่า เออแล้วได้ข่าวยังไงมาบ้างล่ะนี่อาตั้งใจจะเข้าวังสักหน่อยหนึ่งก็พอดีพบพระยาพิพัฒน์ ก็เลยคุยกันแต่เรื่องทำทอง
เออ คือผมได้ข่าวมาว่ามังมหานรธาแม่ทัพฝ่ายใต้เนี่ย ยกทัพมามากมาย เราจึงจำเป็นต้องรักษาเมืองนนทบุรีและธนบุรีไว้ให้แข็ง จึงทรงโปรดให้พญายมราชเนี่ย ยกทัพไปรักษานนทบุรี ส่วนธนบุรีนั้น เจ้าคุณรัตนาธิเบศรขออาสาไปป้องกันขอรับ
แล้วสำหรับพ่อไกลเองถูกส่งไปทางไหนหรือว่าให้อยู่เวรรักษา ป้อมปืนเชิงเทินในพระนครนี่ล่ะ
ยังไม่รู้ครับ เพราะว่าเหตุการณ์ภายหน้าเนี่ย ไม่อาจจะรู้ได้ ก็ผมจึงไม่อยากจะรอ ถ้าคุณอาไม่ถือว่าเป็นการดูหมิ่น ที่กระผมจะสู่ขอในเรือลำนี้ ไม่ถือว่าผิดประเพณี กระผมอยากจะกราบเท้าขอความกรุณาครับ
<laughs> นี่คงจะไม่มีใครเขาพิเรนอย่างพ่อไกลกับอาแล้วนะ มาพูดสู่ขอแล้วก็ยกลูกสาวให้กันในเรืออย่างนี้นะ เออแต่เอาเถอะถึงยังไงมันก็หนีบุญกรรมไม่พ้นหรอกนะ ถึงเราจะดูฤกษ์จับยามถูกต้องทุกอย่างแต่มาถึงคราวกรรมมันมาถึงแล้วก็ มันก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นหรอก <laughs>
งั้นก็ผมจะไปเรียนสมุหาพระกลาโหมว่าไม่ต้องรบกวนท่านแล้วขอรับ
อ่าใช่ก็ดีแล้วก็เราจัดการกันเองได้นี่นะ เออแต่อาว่ามันจะขัดไม่ได้อยู่อย่างหนึ่งนะ
อะไรขอรับ
ก็เรามีโหรใหญ่ประจำเรือนะสิท่านมีมหาทักษาเล่มใหญ่ ท่านคงจะไม่ยอมหรอกยังไงก็จะต้องให้ท่านดูฤกษ์ยามให้อะ <laughs>
ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปูเลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย